ครับสวัสดีครับผมวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว 45 คันนะครับอ่ะ FC ถามว่าวันเสาร์งานเยอะไหม งานไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ FC ร้านจันทร์สวิตเนาะ
ครับช่างอาทิตย์
ครับ
FC เขาบอกว่าวันเสาร์งานเยอะ ก็เลยไม่กล้ามาใช้บริการ เขาก็เลยว่าจะรอมาวันหลังว่างั้น
ไม่ได้ช่วงนี้
วันนี้เราเลิกงานแล้ว
เลิกกันแล้วคือตัวนี้เรากำลัง
กำลังเคลียร์พื้นที่
เร่งเขาเรียกว่าเร่ง ตั้งศูนย์
งานตั้งศูนย์มันโอเคแล้วมันต้องไปเรื่อยๆตาม
เป็นการช่วย
step เพราะว่าตามคุณภาพของงาน
ใช่ แต่ที่เร่งอ่ะไม่ใช่เร่งงานนะครับเร่งเพื่อจะให้เร็วขึ้นแต่ว่าความละเอียดเรายังเหมือนเดิม
นะครับ ถูกต้องครับ
คือตอนนี้เห็นช่างจันประกาศว่าใคร ว่างานกำลังให้ไปช่วย
ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์เพราะเป็นการเรียนรู้
ใช่แล้ว
เพราะการตั้งศูนย์ไม่ใช่ว่าจะหาเรียนง่ายๆนะ
ก็เดี๋ยว ช่างจันจะพาไปเรียนรู้เรื่องตั้งศูนย์นะครับเดี๋ยว
ใช่
เนี่ยอันนี้ยางออนไลน์ครับเนี่ยขายยางออนไลน์ บริการส่ง ลูกพี่เดี๋ยวผมขอถ่าย ทะเบียนรถหน่อยเด้อ
ใช่ครับได้
ว่าเอาไปส่งให้ลูกค้าผมจริง
ครับ
นะครับอ้าวเจ้าของ ยางนะครับนี่ครับรถคันนี้นะครับไปเลยครับพี่
ไลฟ์สด
ไปเลย
โอเค
รีบมารีบกลับรีบส่งโอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้คนที่ซื้อยางเขารอยยางอยู่นะครับ รวดเร็วทันใจเลยมาถึงปุ๊บขึ้นไปปั๊บ
ครับ ก็คือทุกวันนี้เขาถึงเรียกว่าออนไลน์
อันนี้ ออนไลน์
ใช่
พี่ออกไปทางนั้นได้เลยครับไปทางนั้นได้เลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลย เดี๋ยวรถใครเอ่ย
สาวที่ไหนอ่ะ
คนที่นี่แหละ
คนที่นี่แล้วทำไมดินมันเมียกข้างๆล้อมเตี้ยไปใช่
ไม่ล้อมันเตี้ยไปเข้าไปเปลี่ยนยางก่อนใส่ขอบ17นะ บอก แตงโมใส่ขอบ17เลย
ขอ17ใส่อะไร ใส่ขอ17 ไล่
พวงใส่ขอบ17เมื่อกี้แหละ ใส่เลยนะ
ใส่เลยขอ17
นี่แหละงานมันว่าง
งานว่างก็เลยให้
ก็เลยเอา รถที่ร้านมาทำ
บ่
ตอนนี้รถพนักงานเรามีกี่คันเอามาทำให้หมดเพราะตอนนี้ว่างแล้ว
ใช่ครับถ้าว่าง เรา
แต่ตอนนี้ว่างแล้วนี่
ทำให้จริงๆ
นี่ช่างเขาก็นั่งกินเป๊ปซี่นั่งพักผ่อน ตอนนี้ก็นั่งเล่นเกมไปก่อน
ครับผมตอนว่างเราก็ชิวๆแต่ตอนมีงานเราก็ลุมกันทำช่วยกัน
เวลามีงานเราทำเต็มที่
ทำในที่ครับ
เวลาว่างเราก็พักเต็มที่เหมือนกัน
เวลางาน
พักเลยตั้งใจไม่มาอะไรก็นั่งเล่นเกมก็บ้านไป
วิ่งชนกันก็มี
<laughs> เปิดพัดลมเย็นๆนะ
ครับผม
ก็ได้
ก็คือบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศเย็นๆช่วงเลิกงาน
ครับ
นะครับเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่ น่าทำมาหากิน
ใช่ แล้ววันนี้ทีมงานเรารู้สึกว่าไม่มีคนขาดเลยมั้ง
ไม่มีคนขาดไม่มีครับ
ไม่มีทำครบทุกคน
ทำทุกคนมาด้วย
แล้วมีคนหยุดไหม
วันนี้ไม่มีครับ
ใช่กฎกติกาของร้านจันทร์เซอร์วิสคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่างทุกคนห้าม
ไม่มีเลย อาทิตย์ ห้าม หยุด
หยุดแต่มีเพิ่มได้
ยก แต่ยกเว้น ว่าคุณติดธุระสำคัญจริงๆ
ถูกต้อง
ที่มันไม่สามารถจะมาได้แต่ต้องมากินกลางกันไปก่อน
แต่ส่วนใหญ่จะมากันทุกอาทิตย์
ใช่ครับ
ลูกค้าถามว่าไอ้ช่างจันทร์วันเสาร์อาทิตย์เห็นลูกค้าจอดเต็มหน้าร้านเลย
ทำทันเหรอ
ทำไมทำเสร็จทัน
นั่นแหละ
ไม่ทันได้ไงก็พนักงานไม่มีใครหยุดสักคนเลย
ใช่ครับ
มากันครบทุกคนไม่มีคนหยุดนะครับ
ครับผม
ทีนี้พอคนงานมาครบปุ๊บงานมันก็เลยโฟไป
โคไวคือเราบริการทุกอย่างคือบางทีฝ่ายทำยางทำเสร็จปั๊บไปช่วยช่วงล่าง
ครับ ใช่
ไม่ใช่ยางเสร็จแล้วนั่งรอนะ
งานช่วงล่างเสร็จปุ๊บก็มาช่วย
ช่างยางใช่
งานยาง รู้ไหมว่าวันนี้งานช่วงล่างเยอะมาก
เยอะเยอะแต่เช้าเลย
เยอะเลยวันนี้ช่วงล่างน่าประมาณ15 คัน
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้ได้ข่าวว่า FC มาขอ ทำ part เปลี่ยน part
อ๋อ ก็เดี๋ยวดูให้ตามหน้างาน
เปลี่ยน รู้ให้เข้ามาถ้ามาแต่เช้าเราขึ้นให้ก่อน
ครับ
เราบอกว่าจองคิวไหมไม่ครับไม่คิวก็ เข้ามาก่อนแค่นั้นเองนะครับ
ครับผมนี่แหละครับนี่ช่างจันครับ
นี่ช่างอาทิตย์ครับผม
FC ก็เห็นแต่หน้าตาช่างอาทิตย์เนาะ
ใช่ใช่
ก็กลับกล้องมาก็มาดูหน้าตาช่างจันเนาะ
ครับผม
นะครับทีนี้วันเสาร์อาทิตย์ทำงานเต็มทุกคนเต็มระบบ
เป็นรูปเต็มสูบ
แล้วก็ส่วนวันจันทร์ก็จะให้พนักงาน บางกลุ่ม ให้พักผ่อน
ใช่เขาจะมีวันห
เขาเรียกว่ามีวันหยุดให้
ยุด
นะครับ
อยู่ของแต่ช่าง
วันหยุดจันทร์ถึงวันศุกร์
ก็สลับกัน
สลับกันหยุด
สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไป
ใช่ครับแต่ถ้าใครไม่หยุดเขาก็มาทำโอ
มีพิเศษให้ด้วย
ได้
ไม่ใช่ว่ามาทำ
สมมติว่าวันหยุดทั้งอาทิตย์เนาะวันจันทร์หยุดแต่ทั้งอาทิตย์มาทำวันจันทร์เราก็ให้ไปเสร็จคนละ
ใช่ครับ
1,000 บาท
1,000 นะต่อวันนะครับผม
<laughs> วันละบาท
ใช่แต่
นะครับนี่คือเราจะให้ FC ทุกคน
ทุกคนจะได้หมด แต่บางทีมัน
มันเหนื่อยก็ต้องพัก
เหนื่อยเอเล่
<laughs>
1,100ก็เอาไม่ได้ <laughs> มันต้องหยุด
เราก็ต้องพักนะครับ
ใช่ครับคนเรามันสังขารมัน
ครับ
เขาเรียกว่าละเลยไม่ได้เราต้องดูเพื่อระยะยาว
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
นะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่มาให้บริการวันนี้เนาะเยอะ
แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่ามียางเข้ามาใหม่ด้วยเนี่ย ยางขอบ16แต่ว่า15มีไม่เยอะเนาะ
15มีไม่เยอะมาขอบ16เยอะครับแต่ตอนนี้กำลัง
ครับ สั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้วกำลังมาประมาณ
ใช่ครับ แล้วก็ขอบ17เยอะมาก17อีซูเยอะ18อีซูเยอะ
17 18อีซูเยอะขอบ16โตโยต้าก็เยอะ
ใช่ครับ
ของอีซูก็เยอะตอนนี้มีเยอะอยู่
แล้วช่างอาทิตย์วันนี้ยางอะไรออกเยอะที่สุด
มอนเตอร์มั้ง
มอนเตอร์ถูกต้อง
มอนเตอ
มอนเตอร์เพราะว่ามันเป็นราคาโปรโมชั่น
ร์ แล้วมันราคาเขาเรียกว่าราคาจับต้องได้จาก
ใช่
FC ที่เคยใช้ ขอไอ้นี่เนาะ ราคา ราคาที่ ขึ้นตัวย่อตัว B เราก็ไม่ขอเอ่ยนาม
ครับ
เขาบอกเคยใช้อยู่แต่มันแพงแพงเขาก็ใช้นานใช่ใช่แต่มาอยู่ตัวนี้
20,000 กว่า เพราะยางบางรุ่นราคา20,000 กว่าบาทพอไม่ใช่มอเตอร์10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่ามีรับประกันด้วยนะ
หมื่นนิดๆครับ
มีรับประกันสลับเราก็สลับยาง2 ล้อ FC ท่านนี้ เป็นรถทะเบียนชลบุรี
ชลบุรีมาใส่มอเตอร์
แต่มาจากขอนแก่น
FC จันเซอร์วิส
จันทร์สวิต
ครับ
ที่เขามาพี่เขามาแล้วคันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รถคันนี้มาเปลี่ยนยางที่มาคือหมายมั่นปั้นมือคืออยากมาตั้งศูนย์เพราะคันที่แล้วมาหาพี่เขาบอกว่า
จ้า
ตั้งแต่ตั้งศูนย์เคยตั้งศูนย์ที่อื่นมาไม่รู้ว่ากันเนาะ
ครับ
แกก็บอกว่ากินยางเรื่อยแต่พอมาเปลี่ยน
นี่เดี๋ยวพาไปดูคันรถ คัน
แล้วกลับบ้าน
ปาเจโร่คันรถนะตั้งศูนย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ครับ
คือ ตั้งศูนย์ค่าตั้งศูนย์ฮะ
เดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของรถ
เดี๋ยว ท่านอาจารย์ผมบอกราคาได้ไหม ตั้งศูนย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลยคือ500 บาทนะครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่